ผมอยากจะปูพื้นให้เพราะพวกเราหลากหลาย บางคนบางท่านก็ไม่เคยรู้มาก่อน บางคนบางท่านก็แบบเขาพูดเรื่องอะไรกันไม่รู้ แต่พี่หลวงจะเอามาย่อยนำเสนอให้พวกท่านฟังเข้าใจง่ายๆ ให้พวกท่านจะได้เห็นว่า ไอ้ว้าเนี่ย ไอ้ความเป็นว้าแดงเนี่ย มันก่อร่างสร้างมายังไง ไม่ใช่อยู่ดีๆ ก็โผล่พรวดมาเป็นว้าแดงไม่ใช่ เนี่ยเห็นไหมคือเราพูดเรื่องว้าแดงมาน่าจะ1เดือนแล้ว ตั้งแต่ 28 พฤศจิกายนจนถึงวันนี้ วันนี้ 27 ครบ 1 เดือน เราพูดเรื่องว้าแดง แต่หลายๆ คนก็ยังไม่รู้เลยว่าว้าแดงมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรทำไมมันถึงมีว้าแดง แล้วโผล่พรวดว้าแดงมายิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย ผลผลิตของจีน เขมรแดง ล่มสลาย ทุกวันนี้ไม่มีแล้วเขมรแดง จีนก็เหลือจีนเหลือเป็นนอมินี จีนเหลือเอเจนซี่ เอเจนซี่ของจีนในประเทศพม่า เนี่ยผมถึงมาปูพื้นให้พวกเราฟังนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย <coughs> หลังจากนายพลเนวินเนี่ยเขาบริหารสหภาพพม่าอย่างต่อเนื่องและยาวนาน โดยไม่มีการเลือกตั้ง โดยไม่มีสัญญาณที่จะคืนอิสรภาพ 10 ปีผ่านไป 20 ปีผ่านไปก็แล้วไป จนสุดท้ายเนี่ย ในพม่าเกิดลัทธิคอมมิวนิสต์เข้ามา พร้อมๆกับประเทศไทยนี่แหละครับ พร้อมๆกับการก่อตั้งของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนี่แหละ แต่พม่าเขาเดินสายมาก่อน พม่าเขาเดินเกมมาก่อน เขามีความเป็นคอมมิวนิสต์อย่างสูง และพรรคคอมมิวนิสต์ของจีน ได้เข้ามาสอดแทรก ได้เข้ามาครอบงำพม่า โดยผ่านพรรคคอมมิวนิสต์แห่งเมียนมา เอ้ยสมัยก่อนไม่ใช่เมียนมา เป็นพรรคคอมมิวนิสต์แห่งพม่านะครับ เป็นของพม่าแท้นะครับ เป็นของพม่าแท้ เขาก็จัดตั้งรัฐคอมมิวนิสต์ขึ้นมา ทีนี้จีนเขาไม่ไว้ใจพม่า พม่ากับจีนเคยรบกัน ในอดีตตั้งแต่สมัยอยุธยามาแล้วนะครับ ตัวจีนเองเขาก็ไม่ไว้วางใจในความเป็นพม่าครับ แล้วจีนไปพบเพชรน้ำงาม จีนไปพบเพชรน้ำเอก เนื่องจากมันมีชาติพันธุ์หนึ่งที่เข้าไปอยู่ในพรรคคอมมิวนิสต์ของสหภาพพม่า นั่นก็คือชาติพันธุ์ว้า ชาติพันธุ์ว้าเนี่ยโดยเนี่ยไอเป้าโยเสียงเนี่ย ไอเป้าเนี่ยขออนุญาตเรียกว่าไอเป้า ไอเป้าเนี่ยก็พาพลพรรคเข้าไปอยู่ในพรรคคอมมิวนิสต์ของพม่า ในฐานะชาติพันธุ์ ลัวชาติพันธุ์ว้านะครับ ก็เข้าไปมีคะแนนเสียงออกสิทธิ์ออกเสียงนู่นนี่นั่น จนสุดท้ายเนี่ยจีนเห็นไอ้หมอนี่ฉายแววของความเป็นผู้นำไอ้นี่ฉายแววของตัวแทนจีนในอนาคตนะครับเสร็จแล้ว <coughs> พอจีนเห็นเพชรน้ำเอก จีน เดี๋ยวว้าแดงมันก็อยู่กับพรรคคอมมิวนิสต์ของพม่า อยู่มา จนปี 2500 น่าจะ 2527 28 นี่แหละ 2520 ขึ้นมาเนี่ย ว้าถอนตัวออกจากพรรคคอมมิวนิสต์ของพม่า ถอนตัวออกมาเฉยๆนี่แหละ รัฐบาลพม่ารัฐบาลเนวินสมัยก่อนตกใจเฮ้ยทำไมยูจะถอนออกจากพรรค แต่ด้วยคำมั่นสัญญาของว้าสมัยนั้นไอ้เป้าโยเสียงเนี่ย พี่เป้าเฮียเป้าเขาก็บอกว่าพม่าถึงฉันจะขอออกจากความเป็นพรรคร่วมเนื่องจากว้าเนี่ยขัดแย้งกับประธาน RCSS สมัยนั้นขัดแย้งกันในเชิงความเห็น เนื่องจาก ว้าแดงเขาเป็นคอมมิวนิสต์เลยเรียกว่าว้าแดง ว้าแดงเขาคิดการใหญ่ เขาคิดอยากที่จะตั้งสหพันธรัฐว้าเขาอยากตั้งความเป็นว้า state ขึ้น แต่มันไปขัดหู ใครครับขัดหูรัฐฉาน RCSS เฮ้ยคุณจะมาตั้งได้ยังไงก็คุณอยู่ในดินแดนของฉันคุณอยู่ในดินแดนของรัฐฉานแล้วคุณจะมาตั้งประเทศตั้งรัฐของคุณฉันไม่ยอมรัฐฉานไม่ยอมรัฐฉานเขาก็มีเจ้ามีกษัตริย์มีระบบของเขามา มีไทยใหญ่เป็นชนชั้นนำในการปกครองอย่างต่อเนื่องมานานนับพันปี รัฐฉานก็ไม่ยอม บรรดาเจ้าต่างๆที่ยังเหลืออยู่ก็ไม่ยอม ไม่ยอมให้ว้าขึ้น ว้าก็เลย ว้าและจีนก็เลยตกลงกัน แล้วก็ตกลงกับพม่าด้วยนะ เนวินน่ะทีมเนวินน่ะก็ตกลงกันเลยว่าถ้าว้าออกมาพม่าไม่ต้องระแวงว้า พม่าจงมั่นใจว่าว้าจะยืนเคียงข้างกับพม่าตลอดกาล แล้วทีนี้ พอว้าแดงก็ออกมาซุ่มเงียบ ว้าแดงก็ออกมาพัฒนาชาติพันธุ์ตัวเอง มาเริ่มฝึกฝนทหารมาเริ่มจัดการของตัวเองอันนี้หมายถึงว้าเหนือว้าเหนือนะ ยังไม่มีว้าใต้ยังไม่มีว้าใต้ไม่เคยปรากฏในแผนที่อะไรมาก่อน ก็มีแต่ว้าเหนือครับก็อยู่ในเขตปางซางหรือเมืองคำก็อยู่ตรงนั้นแหละเขาก็พัฒนาของเขาไปทำไร่ไถนาเสร็จฝึกทหารเสร็จพัฒนาการศึกษาร่ำเรียนนู่นนี่นั่น แล้วก็ไปขุดเจอเหมืองดีบุกเขาก็ทำเหมืองดีบุกขายให้กับประเทศจีนขายกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนแลกกับอาวุธเข้ามาแล้วเขาก็ไปขุดขุดไปขุดมาก็ไปเจอทองคำพอไปเจอทองคำเสร็จเขาก็ขายทองคำให้กับประเทศจีนเขาไม่ขายกับพม่านะเขาขายกับจีน ขุดทองคำไปขุดมาขุดไปไปเจอทังสเตน ไปเจอแร่ทังสเตนเยอะมากเขาก็ขายทังสเตนให้กับประเทศจีนจีนก็ส่งอาวุธให้จีนก็เห็นความอนาคตอันสดใสของคำว่าว้า จีนจึงได้ลงทุนทำธุรกิจในว้าอย่างกว้างขวางนะครับจีนมาเปิดเหมืองแร่ จีนมาเปิดโรงไฟฟ้านะครับโรงไฟฟ้าในเมืองว้าเนี่ยนะครับสามารถผลิตกระแสไฟฟ้า จ่ายให้เอาจังหวัดไหนดีวะ จังหวัดใหญ่ๆประมาณ หลักพันเมกะวัตต์เนี่ย จังหวัดปทุมธานีแล้วกัน เอาจังหวัดปทุมธานี ว้าสามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าใช้เองในระดับเมือง ว้าก็เป็นรัฐเดียวที่มีไฟฟ้าใช้อย่างมั่นคง เห็นหรือยัง ว้ามีไฟฟ้าก็เกิดอุตสาหกรรมเกิดนู่นเกิดนี่เกิดนั่นขึ้นมา ความเจริญด้านการลงทุนการธุรกิจของว้าจึง มากขึ้นสูงขึ้น จีนซึ่งเป็น supporter เมื่อจีนเห็นอย่างนั้น จีนจึงต้องการส่งเสริมให้ว้าเนี่ยเข้มแข็งและแข็งแรงต่อไปนะครับ จีนเลย support ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นด้านการสาธารณสุข จีนเนี่ยมาคัดเลือกเอาคนว้าเนี่ยชาติพันธุ์ว้าเนี่ยเอาไปฝึกศึกษาเล่าเรียน เอาไปเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลเนี่ย พรรคคอมมิวนิสต์จีนเอาไปเลยครับ เอาเด็กว้านี่ไปเรียนครับ เรียนสอนเป็นคุณครูเป็นคุณหมอ เป็นนักการทหาร เป็นครูบาอาจารย์สารพัดสารพันแล้วก็กลับมาเปิดโรงพยาบาลที่ว้า ว้ามีโรงพยาบาลที่ดีที่สุด พี่หลวงมั่นใจว่าเป็นโรงพยาบาลที่ดี ดีกว่า หลวงพระบางสปป.ลาว นะที่เมืองปางซางเนี่ย พี่หลวงมั่นใจว่าเป็นโรงพยาบาลที่ดีกว่าครับ มีแลบผ่าตัดมีแลบพิสูจน์นู่นนี่นั่น ดีมากดีมากในระดับที่ว่าดี นะดีกว่าหลวงพระบางอ่ะผมมั่นใจ สุดท้ายว้าก็เจริญ พวกเราจะต้องรู้ในการบรรยายครั้งนี้นะครับว่าว้าแดง คือผลผลิตของจีน คือผลผลิตของจีนเป็นทายาทของจีน ถ้าเปรียบก็เป็นแบบหนังผีปอบใช่ไหมหนังผีปอบก็โดนว้าแดงก็แตะน้ำลายจีน ทุกอย่างเหมือนจีน ภาษาพูดภาษาเขียน ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นจีนหมด อาวุธยุทโธปกรณ์ อะไรอะเครื่องมือเครื่องไม้ ต่างๆนะเป็นของจีนแค่นั้นเองเหลืออย่างเดียวที่ว้าไม่เหมือนจีนก็คือว้าเขาไม่ได้ส่งยาเสพติดเข้าประเทศจีนแค่นั้นเอง แต่หลังๆมาเนี่ย เท่าที่วันนี้พี่หลวงก็มีเพื่อนปปสใช่ไหม พี่หลวงก็ถามเพื่อนปปสว่าเอ้ย สมัยเนี้ยแล้วไอ้พวกว้าเนี่ยมันจะเอาสารตั้งต้นในการผลิตยาเสพติดเนี่ย ว้ามันจะเอาไปทางไหนเอามาจากไหน เพื่อนปปสบอกว่าเฮ้ย มันน่าจะเอามาจากจีน มันน่าจะเอาผ่านจีนแล้วล่ะ มันไม่น่าจะผ่านประเทศไทยแล้วเพราะการตรวจสอบ การสกัดกั้นการกวาดล้างสารตั้งต้นจากประเทศไทยเนี่ย มันน้อยลง อาจจะเชื่อได้ว่ามันอาจจะเข้าทางอื่น อาจจะเข้าทางอื่นมีความเป็นไปได้ว่าการขนส่ง เรื่องของสารเสพติดสารตั้งต้น อันนี้พูดกันแบบไม่มีหลักฐานนะใครจะว่ามั่วหรือเพ้อเจ้อก็แล้วแต่ อาจจะเข้าทางพม่าโดยตรง อาจจะเข้าทางพม่าโดยตรงเพราะเงื่อนไขที่เราสันนิษฐานนะครับว่าเนื่องจากรัฐบาลของพม่าเนี่ยจูบปากกันกับว้า มินอ่องหล่ายกับว้านี่ถูกกันนะครับ เป็นมิตรกันนะครับ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ มันจึงมีความเป็นไปได้ที่ มันจะมี ซัพพลายเออร์เอามาส่งที่พม่าเลย แล้วพม่าก็ขนส่งสารตั้งต้นเหล่านี้ขึ้นไปให้ว้า สังเกตเห็นอะไรเปล่า สายสัมพันธ์ของกองทัพว้าและกองทัพมินอ่องหล่ายนี่ดีมาก ถึงขนาดนัดกินข้าวดินเนอร์กันน่ะ ถึงขนาดโทรศัพท์คุยกันบอกว่าเดี๋ยวช่วยกันตีเจ้ายอดศึกนะ ประมาณนั้น ดังนั้นเนี่ย ความที่เขาจะมาพึ่งพาไทย มาพึ่งพาประเทศไทยในการเดิน ในการผ่านของสารตั้งต้นเนี่ย มันก็เลยดู ไม่จำเป็น ซึ่งก็ดีแล้วครับ ซึ่งก็ดีแล้วครับที่มันไม่ต้องผ่านบ้านเรา ถ้าผ่านบ้านเราเดี๋ยวแม่งตกหล่นมาผลิตในบ้านเราจะลำบากนะครับนะ